ทนายเดชาเผยอีกไม่นาน2พิธีกรดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์อาจต้องเข้าไปให้ปากคำกับกองปราบในกรณีที่ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการทั้งสองเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไป
ส่วนทนายตั้มต่อสู้ว่าเป็นการให้โดยเสน่หา คำพูดของทนายตั้มมัดตัวเองจากรายการโหนกระแสผมเชื่อว่าวันหนึ่ง กองปราบก็อาจจะต้องเรียกหนุ่มกรรชัยมาเป็นพยานเพราะว่า หนุ่มกรรชัยเป็นคนถามและทนายตั้มเป็นคนตอบเพราะฉะนั้นหนุ่มกรรชัยถ้าฟังพี่เดย์อยู่แล้วก็เองก็เตรียมตัวไปเป็นพยานที่กองปราบเขาต้องเรียกมานะแล้วเขาต้องไปถอดคำพูดในรายการโหนกระแสมาแล้วก็เอาหนุ่มกรรชัยมาเป็นพยานแล้วก็ต้องเรียก หมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มาเป็นพยานเหมือนกันเพราะทนายตั้มก็ไปพูดในรายการเรื่องที่สองที่ผมพูดในรายการคุณสรยุทธ์ก็คือเป็นเรื่องของทนายตั้ม <coughs> ทนายตั้มเนี่ยวันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้เขาก็มีการสอบพยานคือเจ๊อ้อย นะครับอดีตลูกความทนายตั้มเป็นเวลา12ชั่วโมงที่กองปราบปราม นะครับแหล่งข่าวเมื่อวานนี้ผมก็ได้คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะฮะก็สรุปอย่างนี้ การสอบปากคำของตำรวจกองปราบเป็นเวลา12ชั่วโมงเมื่อวานนี้ผมได้ทราบแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกว่า ก็สอบพยานจนน่าจะครบทุกประเด็นแล้วในเรื่องความผิดฐานฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ก็หมายความว่าฉ้อโกงเป็นสันดานฉ้อโกงหลายครั้งหลายหน นะฉ้อโกง71ล้านฉ้อโกงเอารถเบนซ์ไปหลอกเอานู่นเอานี่อะไรต่างๆอะไรทำนองนี้ นะก็น่าเชื่อว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดว่าพยานหลักฐานน่าจะพอมีมูลในการแจ้งข้อกล่าวหาเขาก็อาจจะเริ่มต้นจากข้อหาฉ้อโกงเป็นปกติธุระก่อน นะแหล่งข่าวที่ได้มาก็น่าจะประมาณนี้ นะครับนะประมาณนี้เขาบอกว่าพยานหลักฐานน่าจะ พอสมควรในการจะออกหมายเรียกแต่ผมว่าไอ้เรื่องหมายจับ ยังไม่น่าจะเกิดขึ้น ความคิดเห็นส่วนตัวนะเท่าที่คุยกับแหล่งข่าวเนี่ยฮะนะครับนะน่าจะออกหมายเรียกสักมากกว่านะครับก็อาจจะเชิญทนายตั้มมารับทราบข้อกล่าวหาอาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้อะไรนะผมเชื่อว่ามันเร่งด่วน เพราะโดยทั่วไปตำรวจจะไม่ขยันแล้วครับสอบ12ชั่วโมง13ชั่วโมงอ่ะยกเว้นเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจคดีนี้คือใคร นะผู้ต้องหาในคดีนี้คือทนายตั้มทนายดังทนายเซเลบแล้วแต่จะเรียกนะครับเป็นคนดังเป็นนอกจากเป็นทนายความก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับมีผู้ติดตามจำนวนมาก2ล้านกว่าคน นะครับ <coughs> ก็น่าจะวันสองวันนี้น่าจะมีการออกหมายเรียกหมายจับนะครับส่วนจะออกหมายจับนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ น่าจะมีการออกหมายเรียกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มารับทราบข้อกล่าวหาก็คงจะเริ่มต้นจากข้อหาฉ้อโกงก่อน ไอ้ส่วนไอ้เงิน30กว่าล้านนั้นแหล่งข่าวได้กล่าวว่า มันไม่รู้จะชัดเจนหรือเปล่าว่าเป็นการให้หรืออะไรยังไงอันนั้นมันต้องดูพยานหลักฐาน นะครับก็อาจจะเริ่มต้นอย่างนี้ส่วนคดีเกี่ยวหลบเลี่ยงภาษีฟอกเงินอะไรต่างมันน่าจะตามๆมาผมดูแล้วเขาน่าจะ ค่อยๆเริ่มกระบวนการในการดำเนินการกับทนายตั้ม นะแต่ถูกดำเนินคดีแน่เท่าแหล่งข่าวที่ทราบ นะครับนะทนายตั้มถูกดำเนินคดีแน่เท่าที่ทราบ นะครับนะคราวนี้ เมื่อวานนี้Trend X หรือ Twitter เนี่ยก็เอาเรื่องทนายตั้ม นะครับเอาเรื่องทนายตั้มนะขึ้นเทรนด์ Twitter เจ๊อ้อยทนายตั้มเชียร์ใครระหว่างเจ๊อ้อยกับทนายตั้ม นะฮะ ให้โดยเสน่หากับอะไรครับฉ้อโกงนะครับให้โดยเสน่หาก็หมายถึงว่ามอบเงินมอบทรัพย์สิน นะครับให้กับทนายตั้ม โดยให้เพราะความรักความใคร่ความพิศวาส จะด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ให้ไปเลยนะครับเรียกว่าให้โดยเสน่หาไม่หวังค่าตอบแทนเหมือนพ่อแม่ให้เงินลูกอย่างเงี้ย นะครับส่วนฉ้อโกงคือไปหลอกลวงเขาอย่างกรณีทนายตั้มเนี่ยถูกกล่าวหาไปหลอกลวงร่วมลงทุนทำแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ อ้างว่าคนเดิมจะติดคุกติดตารางแล้วเป็นข่าวช่วงนั้นบิ๊กโจ๊กก็กำลังกวาดล้างอยู่ นะครับนะก็เอาไปสวมเลยเอาเงินมา71ล้าน นะครับก็จะได้ธุรกิจแพลตฟอร์มลอตเตอรี่แล้วก็จะมีรายได้ ระยะยาวอะไรทำนองนั้นอันนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างพูดเรื่องเดียวกันและตรงกันข้ามเลย นะครับนะคราวนี้เนี่ย คดีนี้มันเป็นคดีอาญาถ้าเราไปกล่าวหาเขาว่ากล่าวหาทนายตั้มว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระ มันก็เป็นหน้าที่ของใครครับ เป็นหน้าที่ของเจ๊อ้อยจะต้องไปกล่าวหาเขาต้องนำสืบให้ได้ นะมีพยานหลักฐานมาสนับสนุนว่ามันเป็นการฉ้อโกงนะครับนะว่ามีการแสดงข้อความเท็จยังไงโกหกยังไงปกปิดความจริงอะไรไว้ไม่บอกเจ๊อ้อยหรือเปล่าเจ๊อ้อยหลงเชื่อเลยมอบเงินหรือไม่ก็ต้องแบบหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์เพราะลำพังคำพูดระหว่าง นะผู้เสียหายคือเจ๊อ้อยนะและลำพังคำพูดของทนายตั้มนั้นไม่สามารถที่จะไปเอาผิดได้ยากครับ นะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีพยานหลักฐานเช่น มีสัญญาร่วมลงทุนมีหลักฐานการโอนเงินมีแชทไลน์มีอะไรต่างๆมีการติดตามเงินคืนอะไรต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นหลักฐานประกอบว่า เป็นเรื่องคดีฉ้อโกงหรือไม่ นะครับนะก็ต้องต่อกันไปส่วนทนายตั้มต่อสู้ว่าเป็นการให้โดยเสน่หา คำพูดของทนายตั้มมัดตัวเองจากรายการโหนกระแสผมเชื่อว่าวันหนึ่ง กองปราบก็อาจจะต้องเรียกหนุ่มกรรชัยมาเป็นพยานเพราะว่า หนุ่มกรรชัยเป็นคนถามและทนายตั้มเป็นคนตอบเพราะฉะนั้นหนุ่มกรรชัยถ้าฟังพี่เดย์อยู่แล้วก็เองก็เตรียมตัวไปเป็นพยานที่กองปราบเขาต้องเรียกมานะแล้วเขาต้องไปถอดคำพูดในรายการโหนกระแสมาแล้วก็หนุ่มกรรชัยมาเป็นพยานแล้วอีกคดีหนึ่ง แล้วก็ต้องเรียก หมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มาเป็นพยานเหมือนกันเพราะทนายตั้มก็ไปพูดในรายการ นะเจาะลึกทั่วไทยทางช่อง9เนี่ยนะครับก็เขาก็ต้องถอดเทปมาแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาพวกนี้มาประกอบนะเมื่อทนายตั้มต่อสู้ว่าให้โดยเสน่หาก็ต้องไปไง มีพยานหลักฐานยืนยันว่า หลักฐานอะไรบ้างที่เป็นการให้โดยเสน่หาให้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เท่าที่ผมทราบจากทนายตั้มนี่น่าจะประมาณปี2 ปีแล้วนะนานแล้ว นะครับ นะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ย น่าจะมีการให้เงินมาปี2 ปีแล้วนะหรือประมาณ2 ปีหรืออะไรประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์ไปนะว่ามันเป็นการฉ้อโกงจริงไหม นะครับนะมีการหลอกลวงมีอะไรต่างๆไหมส่วนทนายตั้มอ้างว่าให้โดยเสน่หาก็ต้องหาหลักฐานมาต่างคนต่างต้องใช้พยานเอกสารพยานวัตถุคลิปแชทต่างๆมาประกอบ ลำพังคำพูดเจ๊อ้อยพูดอย่างทนายตั้มพูดอย่างอันนี้คงเอาผิดทนายตั้มยาก นะครับเรื่องต่อไปครับ เรื่องอายุความ นะครับคดีนี้มันผ่านมา2 ปีแล้วแล้วมันเป็นคดีฉ้อโกงธรรมดาเนี่ย นะครับถ้าเจ๊อ้อยรู้มาเกิน3 เดือนก็ขาดอายุความครับถึงแม้ทนายตั้มโกงนะก็ทำอะไรไม่ได้มัน2 ปีแล้ว นะครับนี่ผมให้ความรู้ทางกฎหมายเลยผมเชื่อว่าทนายตั้มต้องสู้เรื่องอายุความว่ารู้มาตั้งนานแล้ว ถ้ารู้ว่าทนายตั้มโกงเนี่ยเอาเงินไปตั้งประมาณทั้ง2 ปีเนี่ยทำไมเพิ่งจะมาแจ้งความ นะทำไมเพิ่งจะมาเป็นข่าว นะครับอันนี้ถ้ารู้มาเกิน3 เดือนก็ขาดอายุความจบเลยครับ ทนายตั้มก็ชนะใสได้เงินไปเลยครับนะ71 ล้านฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ความรู้กับประชาชนถ้าเราถูกหลอกลวงเราต้องแจ้งความภายใน3 เดือน นะครับนะสมมติเรารู้แล้วไอ้คนนี้มาหลอกเรา เราต้องแจ้งความภายใน3 เดือนเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ทนายตั้มจะสู้ก็คือเรื่องอายุความ นะครับเรื่องอายุความนะครับ เรื่องต่อไปประเด็นเรื่องผู้เสียหายเนี่ย นะดูตามข่าวเนี่ยมันมีการอ้างเกี่ยวกับเรื่อง การเอาเงินไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันก็ต้องดูว่าเอาเงินไปยัดเงินใต้โต๊ะหรืออะไรยังไงอะไรต่างๆหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องการ มาร่วมลงทุนทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย นะครับนะพี่อ้อยก็จะไม่ใช่ผู้เสียหายก็กลายเป็นร่วมกันกระทำความผิดเช่นมีการอ้างว่าจะเอาเงินไปให้ รัฐมนตรีนะตามข่าวนะรัฐมนตรีคนนี้ เอาไปจ่ายตังค์เขาเอาไปอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มีหลักฐาน นะ พี่อ้อยกับทนายตั้มก็กลายเป็นร่วมกันกระทำความผิดเอาเงินไปให้สินบนก็ไม่ใช่ผู้เสียหายผมเชื่อทนายตั้มจะสู้แบบนี้ แล้วก็เรื่องต่อไปครับ นะ เรื่องผิดสัญญาทางแพ่งหรือว่าฉ้อโกง นะครับเมื่อมีการตกลงร่วมลงทุนแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้น มีการกระทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเกิดการติดขัดขึ้นมาทนายตั้มก็จะสู้ว่าเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่ง พอผิดสัญญาทางแพ่งก็ต้องไปฟ้องแพ่งเอาก็ไม่ใช่คดีอาญาอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เชื่อว่าทนายตั้มต้องสู้ เขาคงจะสู้ทุกประเด็น นะมาร่วมลงทุนกันแล้วไปดำเนินการไปจ้างคนทำโปรแกรมและปรากฏมีปัญหาอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องผิดสัญญาร่วมลงทุน นะไม่ได้มีเจตนาตั้งแต่แรกที่จะฉ้อโกงมันมีเจตนากันในภายหลังเขาเรียกว่า ผิดสัญญาทางแพ่งแต่ถ้าเกิดเป็นฉ้อโกงก็คือว่า รับเงินไปแล้วไม่ทำอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว นะรับไป71ล้านปุ๊บโกงอย่างเดียวเลยเอาเงินไปซื้อบ้านตกแต่งพาเมียเที่ยว นะกินหรูอยู่สบายไม่มีการดำเนินการอะไรเลยอันนี้ก็เรียกว่าเจตนาตั้งแต่แรกคือเจตนาฉ้อโกง พี่น้องประชาชนที่กำลังให้ความรู้นะถ้าพี่อ้อยสืบได้ว่าโอ้โหทนายตั้มรับเงิน71ล้านไปแล้วนะไม่ทำอะไรเลยนิดไม่ทำอะไรเลยนะ เอาไป71ล้านแล้วก็ไปซื้อบ้านใหม่ซื้อรถ ปอร์เช่สมมุตินะตกแต่งบ้านใน71ล้านเกลี้ยงไม่ทำอะไรเลยอันนี้อาจจะเป็นการฉ้อโกงแต่ถ้าเกิดรับไปแล้ว ทำบางส่วนไปติดต่อโปรแกรมเมอร์ทำนู่นทำนี่แล้วเกิดติดขัด มันจะกลายเป็นผิดสัญญาร่วมลงทุนมันก็กลายเป็นคดีแพ่งทนายตั้มก็รอดคุกไป อันนี้คือแนวทางผมเชื่อเขาต้องสู้แนวนี้ อันนี้คือการให้ความรู้เพราะฉะนั้นเจ๊อ้อยก็มีหน้าที่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเอาหลอกลวงเสร็จแล้วเอาตังไปแล้วไม่ทำอะไรเลยนะเห็นนะ ข้อต่อไปทนายตั้มเนี่ยเป็นทนายความมีความรู้จบเนติบัณฑิต เพราะฉะนั้น สมมุติว่าเขาตั้งใจโกงก็ต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมาแล้ว นะเชื่อว่าเขาก็ต้องวางสนุกไว้ นะครับวางไว้เรียบร้อยแล้ว ไหนๆจะโกงพี่อ้อยเนี่ยก็ต้องวางแผนเขาเป็นทนายเหมือนผมนะผมไม่ทนายอ่ะผมจะไปโกงลูกความเนี่ย ผมก็ต้องรู้ว่าลูกความผมเป็นคนแบบไหนรู้จักกันมานานอะไรต่างๆนะแล้วก็วางแผนโกงนะอันนี้ก็ เจ๊อ้อยก็ต้องระวังตำรวจกองปราบก็ต้องรอบคอบเพราะอย่าลืมว่า ทนายตั้มเป็นทนายความมีความรู้ทางกฎหมายก็ถ้าจะโกงก็ต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะ เตรียมพยานหลักฐานไปแล้วอัดเทปไปแล้วบ้างแชทไลน์ต่างๆอันนี้ก็ต้องระวังเพราะผมเชื่อว่า กองบังคับการปราบปรามในการดำเนินคดีกับทนายตั้มก็ต้องระวังนะฮะ ถึงแม้จะอ้างเมื่อวานนี้ ทนายดังแค่ไหนอินฟลูเอนเซอร์ก็จะต้องดำเนินคดีเหมือนประชาชนคนหนึ่งทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายแต่เขาต้องระวังเขามีความรู้ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเขาไม่ใช่ ประชาชนธรรมดาเป็นคนที่มีความรู้ทางกฎหมายเพราะฉะนั้นกองปราบก็ต้องทำคดีอย่างรอบคอบ สอบพยานให้ชัด นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมเชื่อมั่นในกองปราบนะครับ มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนผมเชื่อมั่น ในกองปราบปรามในสอบสวนกลางแต่ว่าการดำเนินคดี พยานหลักฐานมันต้องไปได้ พยานหลักฐานมันต้องไปถึงนะครับในการที่จะไปฟ้องร้องไปแจ้งข้อหาใครพยานหลักฐานต้องไปได้ นะอย่างเช่นคดีบอสพอลเนี่ยเห็นนะคดีดิไอคอนกองปราบจะไม่กล้าแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ เพราะอะไรเพราะพยานหลักฐานมันอาจจะยังไปไม่ถึง การคำนวณค่าตอบแทนต้องให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังลองคำนวณสิ มันเกินกว่าที่ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยหรือเปล่า นะไปดูรูปแบบสิ มันเป็นการชวนคนหรือว่าขายของอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ นะเห็นนะเพราะพยานหลักฐานถ้ามันยังไปไม่ถึงหรือมันยังไม่ชัดเขาก็ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอก่อน นะครับรอก่อนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เหมือนกับเปรียบเทียบคดีดิไอคอน แต่ข้อหาที่ไหนที่เขาแจ้งได้อย่างฉ้อโกงประชาชนเนี่ย <coughs> นะตำรวจกองปราบแจ้งได้ไม่ยาก <coughs> เพราะมันมีคลิปมีคำยืนยันผู้เสียหายมีอะไรต่างๆประกอบเยอะแยะมากมายเรื่องการฉ้อโกงประชาชนอันเนี้ยผมมองว่าดิไอคอนเนี่ยนะถูกกล่าวหาฉ้อโกงประชาชนนะถูกต้องแล้ว เพราะมันเริ่มต้นแปลกๆเริ่มต้นตั้งแต่หาคนมาหลังจากนั้นก็มีคนมานะ มาชักชวนให้เปิดบิล ผู้เสียหายก็มองว่าเฮ้ยแบบนี้มันหลอกลวงประชาชนทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะว่าจะมาเปิดบิลอะไรทำนองนี้หลังจากนั้นก็มีคลิปมีอะไรต่างๆพวกแม่ข่ายอะไรต่างๆรวมถึงบรรดาบอสนะมีคลิปมีอะไรต่างๆนะครับยืนยันว่า วิธีการรวยไม่ยาก นะแค่ชวนคนมาสร้างทีมรวยหาคนมาแล้วรวยไม่เน้นขายของพูดชัด คือตำรวจเขามีหลักฐานชัดพวกนี้นะครับทนายความของบอสพออาจจะยังไม่ได้พูดประเด็นนี้แต่ผมอยากจะบอกว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเพราะนั้น พฤติกรรมดังกล่าวจึง เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนเขาจึงแจ้งข้อกล่าวหาแต่ในชั้นนี้ นะบอสพอกับพวกยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะศาลที่ไม่ตัดสินอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะส่วนหลังจากนี้เขารอสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะกองการเงินนอกระบบกระทรวงการคลังกำลังคำนวณเกี่ยวกับแผนการตลาดบวกผลตอบแทน เขากำลังคิดอยู่นะครับนะว่าจะเอายังไงและจะแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ภายหลัง แล้วก็เรื่องฟอกเงิน ส่วนมาตรการทางแพ่งนั้น นะ สำนักงานฟอกเงินเขาก็ได้มีการยึดอายัดทรัพย์สิน โดยอาศัยอะไรครับ นะอำนาจของเลขาธิการปปง.และอาศัยคณะมติของคณะกรรมการธุรกรรมก็ทำการยึดอายัดทรัพย์สินไปตั้งเยอะแล้ว DSI ก็ยึดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ดิไอคอน มั่นใจตำรวจดำเนินคดีได้และมั่นใจว่า DSI ดำเนินคดีได้ ก็ผมเองในฐานะที่เป็นทนายความแล้วให้คำปรึกษาผู้เสียหายจำนวนมาก ก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าผมจะเคียงข้างผู้เสียหายตลอดไปเพราะนั้นใครที่เป็นผู้เสียหายก็ติดตามรายการพี่เดไว้ นะพี่เดก็จะให้คำแนะนำถึงแม้ตอนนี้แจ้งความแล้วพี่เดก็จะให้คำแนะนำว่าเราจะต้องไปสนับสนุนส่งเสริมอะไรกับทาง ตำรวจอย่างไร นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันต่อไปก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าคดีดิไอคอนเนี่ยไปได้ตลอด ส่วนทนายบอสพอ นะ ตอนนี้ก็ไป ออกมาให้สัมภาษณ์รายวันอ้างว่ารับคำสั่งจากลูกความมาก็เป็นการทำหน้าที่ทนายความ นะทนายบอสพอเขาก็ทำหน้าที่ทนายความเขาต้องไปเยี่ยมเสร็จแล้วก็ต้องมาให้สัมภาษณ์นะว่าได้รับคำสั่งออเดอร์1 2 3แล้วก็ว่ากันไป มันก็เป็นการทำหน้าที่ทนายความของแต่ละคนนะครับส่วนจะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ก็สังคมก็ตัดสินเอาผมก็ดู ทนายความบอสพอ ก็ให้สัมภาษณ์ เห็นเมื่อวานนี้ ก็มีการให้สัมภาษณ์ทำนองว่ามีคนเอาเอกสารสำนักงานทนายคลายทุกข์ไปแล้วก็ทำเป็นแพทเทิร์น แล้วก็ไป เสี่ยมสอนให้คน ให้การไปในทางเดียวกันอันนี้ผมก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางคุณสรยุทธ์ไปแล้วว่า ผมไม่ได้เกี่ยวข้องผมทำแบบฟอร์มผมทำคำร้องขอคำร้องกล่าวโทษขึ้นมาจริง แต่ให้ผู้เสียหายเพียงรายเดียวลงชื่อ นะครับไม่ได้เอาไปแจกใครต่อใครเฮ้ยเองให้การคล้ายๆกันนะอะไรต่างไม่มีอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าผมไม่ได้ ไปมีพฤติกรรมเหมือนกับที่ทนายบอสพรกล่าว ก็อยากจะให้ ทนายบอสพอก็ลองไป ตรวจสอบดูก่อนนะครับก่อนที่จะให้สัมภาษณ์มาพาดพิงอะไรถึงผม นะครับแล้วก็ทนายบอสพอก็พูดทำนองว่า ใครที่ไปให้การเท็จ หรือบิดเบือนไม่เป็นความจริงนั้นให้ไปแก้คำร้องทุกข์ไปให้การใหม่หรือถอนคำร้องทุกข์ อันนี้ส่วนตัวด้วยความเคารพผมไม่เห็นด้วย ในฐานะเป็นทนายผู้เสียหายเพราะว่า เวลาเขาให้การเนี่ยเขาให้การโดยสุจริตจะมาแก้ไขคำให้การได้ยังไง นะ ให้การสองครั้งไม่เหมือนกันมันก็กลายเป็นการให้การเท็จหรือให้การที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยทำไปทำมาไอ้คนที่ไปให้การใหม่ มันจะติดคุกติดตาราง นะเพราะครั้งแรก นะครั้งแรกเนี่ย โดยทั่วไปศาลเชื่อว่าให้การตามความจริงแต่ครั้งที่สองเนี่ย พอหลังจากโดนข่มขู่จากทนายความของบอสพอลแล้วเนี่ย ก็ไปเปลี่ยนคำให้การเพราะกลัวติดคุกอันนี้ก็จะกลายเป็นการให้การเท็จไป เพราะฉะนั้นผู้เสียหายถ้าฟังพี่เดย์อยู่อย่าไปเปลี่ยนคำให้การถ้าเปลี่ยนไปก็ให้การเท็จ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะแล้วจะไม่จำเป็นต้องไปถอนคำร้องทุกข์นะคดีฉ้อโกงประชาชนคุณถอนไปตำรวจก็ยังมีอำนาจสอบสวนอยู่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 121 วรรคแรก เพราะเป็นอาญาแผ่นดินไม่ตัดอำนาจพนักงานสอบสวนในการสอบสวนคดีอาญาต่อไปเพราะฉะนั้น ผู้เสียหาย <coughs> นะครับทางประเทศไทยฟังพี่เดนะครับไม่ต้องไปถอนไปแก้ นะครับส่วนทนายบอสพอจะไปแจ้งความจัดพยานหรือไม่ก็ทำไปก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ถ้าท่านคิดว่าพยานหลักฐานต่างๆหรือพยานบุคคลเบิกความเท็จท่านก็ไปแจ้งความเลยครับหรือฟ้องศาลไป แต่ท่านมาให้สัมภาษณ์แบบนี้มันเป็นลักษณะอาจจะเป็นการข่มขู่พยานยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือไม่ซึ่ง ตัวผมเองในฐานะทนายความผู้เสียหายก็อยู่ในความดูแลก็น่าจะหลักพันอยู่ สองคนกับต้นอ้อเนี่ยนะครับก็จะร้องคัดค้านการประกันตัวท่านต่อไปเพราะว่าผมมองว่า ท่านเข้าไปแทรกแซงแล้วก็เข้าไปยุ่งเหยิงพยานเขาจะให้การยังไงก็ปล่อยเข้าไปท่านไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขาขู่เขา นะครับแล้วก็มีการทำเสียง คนสองคนคุยกันว่าเอา แบบฟอร์มสำนักงานทนายคลายทุกข์ไปแล้วก็ไป โน้มน้าวให้ผู้เสียหายแจ้งความเท็จอันนั้นเป็นการทำคอนเทนต์ นะไอเสียงสองคนเป็นใครก็ไม่รู้ผมเชื่อว่า ทำขึ้นมาข่มขู่ผู้เสียหายมากกว่าซึ่งเดี๋ยวก็จะได้ใช้ในการค้านการประกันตัวต่อไปนะครับคดีดิไอคอนนะขอให้มั่นใจนะครับ ขอให้มั่นใจการทำงานตำรวจและ DSI นะครับว่ายังไงส่งฟ้องศาลแน่ นะครับเป็นคดีอยู่ในความสนใจไม่มีทางนะครับใครจะวิ่งจะเต้นยากเมื่อวานนี้คุยกับท่านโฆษก DSI ก็บอกแล้ววิ่งเต้นยาก นะถึงแม้จะมีเงินเยอะก็วิ่งเต้นยาก แล้วก็ถ้าDSI ไปรับเงินรับทองผมเนี่ยจะพาผู้เสียหายไปยืนประท้วงหน้า DSI เลย และผมเชื่อว่าอัยการก็ต้องสั่งฟ้อง เพราะเป็นคดีใหญ่รัฐบาลก็ให้ความสนใจนายกแพทองธารก็ติดตามใกล้ชิด คุณภูมิธรรมก็ตามใกล้ชิดเพราะมันเรื่องใหญ่ ถ้าสั่งไม่ฟ้องเนี่ยโอ้โห นะ นะมันเป็นเรื่องยาก แล้วก็ติดคุกยาวเชื่อผมคดีเนี้ยโอกาสประกันตัวยากเพราะผู้เสียหายจำนวนมาก นะผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหตอนนี้จะหมื่นคนแล้วใครที่ยังไม่ได้แจ้งความก็ไปแจ้งความนะครับแม่ข่ายก็แจ้งความได้ คดีแชร์ลูกโซ่ที่ผมทำผ่านมานะฮะ ตำรวจเขาก็ไม่ได้ดำเนินคดีกับแม่ข่ายเขาดำเนินคดีกับเจ้าของกิจการดำเนินคดีกับพวกวิทยากรพวกขึ้นเวทีอะไรพวกนี้ต้องดำเนินคดี แม่ข่ายก็ไม่ดำเนินคดีตอนผมทำคดีแชร์ลูกโซ่คนที่ไปแจ้งความนะครับก็เป็นแม่ข่ายครับเพราะฉะนั้นแม่ข่ายเนี่ยแจ้งความได้ ไม่ต้องกลัวว่าแจ้งความเท็จครับแต่ตอนจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนคืนเนี่ยจะได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าคุณเคยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนไปแล้วหรือไม่มากน้อยเพียงใดก็เขาก็จะมีวิธีการคำนวณตามสัดส่วน นะครับในฐานะที่เคยเป็นทนายคดีแชร์ลูกโซ่ก็มาให้ความรู้ นะครับกับพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีดิไอคอนก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร ส่วนเมื่อวานนี้ไปออกรายการโหนกระแสกับคุณทอมเครือโสพลนะครับทอมใช่ไหมทอมนะ นามสกุลเครือโสพลและนามสกุลอะไรก็ไม่ได้นะคุณทอมก็ไปคุยสนุกสนานกันนะครับโต้เถียงกันในรายการผมก็เข้าข้างผู้เสียหายคุณทอมก็เข้าข้าง ดิไอคอน ต่างมุมมองกันไม่เป็นไรคุยเสร็จก็กอดคอกันสนุกสนานนะครับไม่มีอะไรครับ นะครับก็เป็นสีสันต่างคนต่างมุมมอง คุณทอมก็มองว่าดิไอคอนเป็นเรื่องการซื้อขายสินค้าขายไม่ได้นะครับแค่นั้นเองเป็นเรื่องผิดสัญญาส่วนผมมองว่าเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนเพราะเริ่มต้นมันก็หลอกลวงแล้ว โดยการหลอกให้มานั่งฟัง การเรียนออนไลน์สุดท้ายก็ตามมาด้วยการเปิดบิล นะครับผมมองว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนผมมองเหมือนตำรวจ แต่คุณทอมมองตรงกันข้ามมองเหมือนกับทางผู้ต้องหาก็ไม่เป็นไร ความเห็นที่แตกต่างกันก็ไม่มีอะไรก็คือความสวยงามก็แค่นั้นแหละครับเมื่อวานนี้ไปรายการโหนกระแสอันนี้ก็เรื่องของคุณทอมไม่มีอะไรนะสบายๆ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ ก็มีอะไรที่น่า สนใจครับวันนี้ นะขอบคุณพี่เดชาที่ให้ความรู้กับประชาชนด้วยครับ แชร์เปิดการมองเห็นให้แล้วครับคุณเฮียงชุมลำขอบคุณครับ นะ ทนายตั้มอะไรเนี่ยคนเกินครึ่งประเทศ รอซ้ำทนายตั้ม นะตอนนี้ก็ทนายตั้มก็ทัวร์ลงอ่ะ นะครับทัวร์ลงนะครับนะทัวร์ลงหนักอ่ะ ตอนนี้คนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองใครๆก็ด่ากันนะครับทนายตั้มตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนลำบากเมื่อวานนี้ก็ไปเป็นจำเลยคดีหมิ่นประมาท ที่ศาลจังหวัดนครพนมโดนสหายแสงฟ้องไปหมิ่นประมาทเขา เรียกค่าเสียหาย30 ล้าน ผู้สื่อข่าวไปรอตั้งแต่เช้าบอกเที่ยงเดี๋ยว จะออกมาให้สัมภาษณ์สุดท้ายหลบนักข่าวออกด้านหลัง นะครับหลายคนก็บอกว่าก่อนหน้านี้ชอบออกสื่อตอนนี้พอมีคดีตัวเองหลบสื่อ ก็ธรรมดาไม่ใช่แปลกนะ ก็ในเมื่อเราตกเป็นผู้ต้องหาเราก็ไม่อยากจะเจอสื่อครับก็เรื่องธรรมดา นะครับทนายตั้มตอนนี้ก็ลำบาก มีเงิน71 ล้าน แต่กลับไม่มีที่ยืนทางสังคมถูกสังคมประนามด่าทอว่าโกงลูกความอะไรต่างก็ต้องพิสูจน์ความจริง ทนายดังๆ 7-8 คนก็ไม่มีใครส่งเสริมสนับสนุนแล้ว นะกรรมใครกรรมมันแบบ บิ๊กโจ๊กบอกอะนะกรรมใครกรรมมันทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นทุกการกระทำก็ต้องมีผลตามมาก็ดูกันต่อไป ว่าสรุปสุดท้าย นะใครผิดใครถูกระหว่างเจ๊อ้อยกับทนายตั้ม
Music.